วันที่3ของปลาทูปลาทูมาเร็ว มา มาเร็ว ขึ้นได้ไหม มาเดี๋ยวช่วย มา มาเร็ว มาทางนี้ก็ได้มา ทูมา เข้าไปทำอะไรในป่าก่อน ไม่ใช่คอนเทนต์นะ เมื่อกี้ว่าจะถ่ายตอนที่ปลาทูวิ่งเข้าป่ามาเฮ้ย มีงูนะ ทูมา มา มา ไป เก่งมาก ปลาทู เนี่ยปลาทูชอบกัดขาครับอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ อย่ารองเท้า โอ้ยเจ็บโอ้ย แล้วปลาทูหวัดดีเพื่อนๆก่อนไปหวัดดีเพื่อนๆเลย สวัสดีครับเพื่อนๆจะกัดขาอ้อ เฮ้ยชั่ว โอ้ ใช้วิธีเด็กบ้านนอก ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยหนามแทงเต็มเลย เดี๋ยวเราจะเล่นกับปลาทูกัน ปลาทู เร็ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนปลาทู ปลาทูบ๊ายบายแล้ว ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องกัน ไป let's go ไปไม่ต้องตั้งหรอก เปลี่ยนใจละ ปลาทู ทูมา ทู ทู เราต้องไปอุ้มปลาทูครับทุกคน ไป เดี๋ยวก่อน ไป มาปลาทู มาเล่นตรงนี้ อ่ะ